สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเอาช้างมาวิ่งแข่งกันโอ้โหมีกี่ตัวครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่มีสีอะไรบ้างครับเนี่ยอันนี้ตัวแรกสีดำโอ้โหเป็นช้างตัวใหญ่นะครับโอ้โหให้ดูรอบๆนะเป็นช้างใส่ถ่านนะครับนี่จริงๆแล้วมันก็จะมีฝาปิดตรงนี้นะครับใส่ถ่านสามก้อนนะครับเห็นไหมจะมีฐานด้านในให้ใส่ก้อนหนึ่งตรงกลางนะครับแล้วก็ใส่อีกสองก้อนให้ครบไปเป็นสามก้อนแล้วก็ปิดฝาไว้ตรงนี้ครับ นี่อันนี้ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้เป็นตัวใหญ่งานค่อนข้างสวยนะเป็นช้างไทยนะครับสีเหมือนจริงมากสีเทาๆนะครับเทาๆมาฟังเสียงเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับนี่โอ้กระดิกหางได้ด้วยดูสิเห็นไหม เดินสี่ขา สะพือหูด้วยเห็นไหม โยกหัวด้วยเป็นงานมีไฟที่ตาด้วยอ่ะไปวิ่งชมกันเลยวิ่งให้เพื่อนชมกันเลย ไปวิ่งทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราเอาตัวเล็กมาวิ่งแข่งครับนี่อันนี้คือตัว ตัวเล็กนะครับนี่ใส่ถ่านสามก้อนเหมือนกันอย่างนี้อ่ะแล้วก็ปิดฝาอย่างนี้ อันนี้เป็นลูกช้างนะครับโอ้แต่เสียงรู้สึกจะเบากว่านะครับเบากว่าตัวโน้นอ่ะไปวิ่งไป อันนี้ก็เหมือนกันกับสีดำตะกี้นี้ครับแต่แค่คน คนละสี นี่เหมือนกันเลย และนี่ก็คือช้างอีกตัวหนึ่งครับสีดำนะครับแต่หูหายนะครับ ไปโห ช้างวิ่งเล่นกันเพียบเลยนะครับ เป็นไงล่ะโอ้ยเฮ้ยช้างตัวนี้ค้างครับทำไมสงสัยจะหมดแรงหรือถ่านหมดก็ไม่รู้นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากเพื่อนกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย